อ่ะเอากลับบ้านทองมาคุยหน่อยวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
ก็
มั่นใจยกไหน
ยกสามยกสี่ครับ
ยกสามยกสี่หนักใจยกไหน
ไม่ครับ
ไม่หนักใจเหรอยกห้าโดนหมัดไหมโดนศอกไหมเอ้ยมันมีรอยแตกอยู่นะ
โดนประมาณยกสามมั้งครับ
โดนอะไร ยกสามวันนี้ชอบแบบถือว่ากดดันไหม
ไม่ครับ
ไปหน้าเจอใครเนี่ย
วันนี้ชกแบบสบาย
ส่วนเก้าเก้าครับ
โอ้โดดเก้าเก้าเคยเจอกันยัง
เคยครับ
เสมอกันใช่ไหมวันนั้น
เสมอกันมาเสมอแบบไหน
ครับ
เสมอแบบไหน
ครับ
สามยกนี่ไปก่อนว่ายกสี่เขามาบีบีบี
เสมอแบบน่าชนะไหม
ได้ครับ
อาเจอกันไฟต์หน้านี่เราเราเป็นไงบ้าง
รายการใหญ่วันที่เก้าใช่ไหม
เออรายการใหญ่เลยเป็น
ขึ้นรายการแล้วเหรอ
เป็นไงบ้าง
ครับเต็มที่ครับ
เต็มที่นะ
ครับ
มั่นใจยังไง เขาก็ฟอร์มสดเหมือนกันนะ
ครับ
ฮะ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะอ่ะฝากฝากถึงด่วนเก้าเก้าหน่อยน้อง
ก็
อ่ะ
ฝากถึงหน่อยแล้วก็ซ้อมมาให้เต็มที่ครับ
เออ อ่าซ้อมมาเต็มที่นะ
ห้ามเบียวห้ามยุบ
เอาละครับ พี่วุฒิครับ
ครับ
เอาพูดถึงไฟต์หน้าเลยนะเกิดเก้าเก้าเป็นไงบ้าง
ครับผม อ๋อสู้ได้ครับ
สู้ได้
สู้ได้เลย
เพราะเราเคยเจอมาแล้วรู้ทางอย่างดีแล้วนะ
เคยเคยเคยเจอแล้วครับผม
เคยเจอแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เสมอกันมา
เสมอกันมา
ครับผม
ไฟต์นี้มีติดไฟนวมอะไรกันไหมฮะเนี่ย
ก็อ่าไฟไฟไหนไฟ
ไฟไฟต์ต่อไปฮะไฟต์รายการใหญ่เนี่ยมีไหม
อ๋อไม่ไม่ได้มีแล้วเราก็ชกตามปกติครับ
ยังยังไม่มีใช่ไหมตามตามตาม
ยังไม่มีครับ
step เนาะ
ครับตาม step ไปครับผม
อ่า ถือว่าเป็นรายการใหญ่ที่เสี่ยบดจัดด้วย
ครับครับ
วันที่แล้วเจอน้ำหนักเท่าไหร่ครับพี่
อ่า ตอนนั้นน่ะรู้สึกเขาจะต่อให้ปอนด์หนึ่งเนาะ
ร้อยสี่ร้อยห้าครับ
แล้วไฟ
ร้อยสี่ร้อยห้า
ร้อยสี่
แล้ว
ร้อยห้านะแล้วเที่ยว
ร้อยห้า
แล้วไฟนี่
เนี้ยครับ
ร้อยหกเท่าครับ
ครับผม
ร้อยหกเท่ากัน
ร้อยหกเท่าร้อยหกเท่ามองว่าเป็นยังไงบ้างครับร้อยหกเท่ากัน
อาวุธอาวุธ
ก็สูสีครับ
อาวุธไหนด่วนเก้าเก้าที่เรามองว่ากังวลกดดันหนักใจเลย
ก็หมัดเนี่ยครับ
อืม
ของเราล่ะ
เราก็มีศอกมีเหมือนกัน
เออเอาเราก็มีทุกอย่างให้เลือกสรรเหมือนกันนะ
กำปั้นทองน้ำหนักต่ำสุดทำได้เท่าไหร่ครับ
เมอร์รี่คิงครับผม
ร้อยสี่ร้อยห้าเหรอครับ
ฮะ
อืม
ร้อยสี่ร้อยห้าต่ำสุด
ครับ
ครับ
เราเราไม่เสียเปรียบเราลงนะ
ร้อยหกไม่เสียเปรียบ
ไม่เสียเปรียบนะ
คือคือสบายสบาย
ดูได้เปรียบด้วย
พี่พุทธมองว่าเอ่อน้ำหนักเดิมสี่ห้ากับน้ำหนักใหม่ร้อยหกอันไหนดีกว่า
ครับ มันก็ คือชกได้หมดเลย
ครับ
ร้อยสี่ร้อยห้าก็ชกได้ร้อยหกนี่ก็คือแบบไปปล่อยสบายสบาย
สบายสบาย
อ๋อไม่เสียเปรียบนะพี่นะ
อ่า ไม่ไม่เสียเปรียบครับ
ไฟต์แรกที่เสมอกันมาเนอะ
ครับผม
วันนั้นเราดูเราน่าชนะไหมครับ
น่าน่าชนะเลยวันนั้น
ตรงไหนบ้างพี่
ตอนนั้นน่ะ มันมันมาจะจะเสียแค่ยกห้ายกเดียวครับ
อืม
ที่โดนหมัด
อ๋อ ครับผมครับผม
อ่าครับผมแต่หมดยกก็ยังไปต่ออยู่เนาะ
อ่า
ห้าหนึ่งด้วยวันนั้นครับ
อ่าครับผม
หลังจากนี้ไปแล้วนี่เข้าค่ายซ้อมวันไหนครับเนี่ย เพราะว่าชกเพราะว่าชกวันที่เก้าฮะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่ายตลอด คือคือเด็กอยู่ค่ายตลอด
อยู่ค่ายตลอดเลยครับ
อ๋ออยู่ค่ายตลอด
อ่ะเดี๋ยวให้พักสักสองสามวันแล้วก็ซ้อมเลย
ซ้อมเลยนะเพราะมันเป็นรายการใหญ่เลย
ถ่ายยาถ่ายอะไรเสร็จซ้อมเลย
เพราะถือว่าถือว่า
ไฟต์นี้ใหญ่มากเนอะ
ครับครับ
เป็นรายการแล้วชกคู่แรกเลยนะ
เคยชกรายการใหญ่แบบนี้ไหมหรือว่าเป็นครั้งแรก
ไม่ครับ
โอ้คราวนี้อันนี้ถือว่าเป็นรายการที่ที่เราก็
เลย
นัดพิเศษอะประมาณนั้นนะ
เออเอาพี่วุฒิครับฝากแฟนมวยติดตามหน่อยครับผม
ครับผมช่วยเป็นกำลังใจอ่าพวกอ่า FC นะครับช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ช.ห้าพยัคฆ์เนี่ยครับ
ครับ ครับผม
อ่าอ่ามวยผมทุกตัวชกเต็มที่ทุกตัวซ้อมมาดีทุกตัวครับผม
อ่าโอเค
ถ้า ซ้อมไม่ดีจะไม่ให้ขึ้นชกเลยครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับผม
สบายใจ
ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยครับผม
ครับผมครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วย